เพลงใหม่ล่าสุดออกมา
เขาเรียกว่าค่ายเนี้ยเขามีการปล่อยเพลงออกมาให้ทุกคนงง
งง
งง
งงก่อน
คือ คือเรียกว่าเราก็งงเหมือนกัน
ใช่เรางงมาก
เรางงเหมือนกัน
เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเขาส่งมาให้เราแค่นี้
ใช่เดี๋ยวขอโทรหาหน่อย
เขาส่งคำว่าเอ็มวี ทอประกายแสงแค่นั้นเลย
แค่นั้น
เพลงประกอบซีรีส์ทอประกายค่ะ ซีรีส์ทอประกายเนี่ยเป็นซีรีส์วาย local เรื่องแรกของประเทศไทย
โอ้โห
นึกออกปะ
นึกออกก็ได้
นึกออกก็ได้
แกนึกไม่ออก search Google แก มันเป็นมิติใหม่แต่จริงๆเราก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะมันเคยผ่านมาตอนวายวายแล้ว
โอเค
โอเค
นึกออกปะ
on air วันไหนอะครับ
อุ๊ยเสียงน้องเฮงหรือเปล่าคะ
อ
ใช่ครับ
โอ้โห
ืม
อะไรนะ
on air ตอนไหนอะครับ
ก็ตอนนี้พอถ่ายอันนี้ปล่อยอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพอจบ fan meet เพย์บอยเสร็จปุ๊บก็จะเริ่มแบบเวิร์กช็อปกันต่อเลยคิดว่า
อ๋อ
ไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีหน้า
แต่เพลงมาก่อน
เพลงมาก่อนปล่อยให้งงไปก่อนมาต้อนรับสงกรานต์
ทอประกายแสง
ใคร ทอประกายแสงใครเป็นคนขับร้องครับ
เออพี่เต๋าเดอะไวท์ค่ะ
อ๋อเต่าเดอะไวท์
ขอบคุณครับ
อ่ะ
โอเคได้
ขอบคุณสำหรับข้อมูลค่ะ
ข้อมูลแหละเพราะว่ามาให้ส่งมาให้ทอประกายแสงอย่างเดียวก็คือกระเทยก็งงอยู่แต่กระเทยเห็นแล้วเห็นภาพแล้วว้าวอยู่นะ
เออ on air วันไหนอะคลิปเนี้ย
เอา
คืนนี้
โอ้เพลงเก่งมาก
อ่ะโอเคตามนั้นคุณนา
ตามนานคุณนาโอเค
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ชีวิน
คุณค่ะ
ชั้นประถมหก
ปหกหรอ เอออุ้ยทำถึงอยู่นะอู้
ใช่ปะใช่ปะ
อืม
เพราะเพื่อนหนูก็เป็นอย่างนี้นะเอาเครื่อง
สิไปเป็นดารา
ว้าย
แล้วท้องนาวันข้างหน้าฉันจะ
ถูกใจถูกใจพี่แบงค์
เลิศ
เฉิดฉา
เอ
วู้
ออุ้ยน้องทำถึงอ่ะ
อุ้ย เสียงไอ้เต่าเข้าเลยเนี่ยเนี่ย
ย ฉันจะรวย ฉันจะสวยฉันขอประกา
ว้าว
เออทอประกาย
ศ
ไป
วู้ ลักกี้เอแบงคอก ภูมิใจนำเสนอ
เฮ้ยได้นักแสดงครบยัง
เออ อ่า
อดทนจะเหนื่อยพอ
อ๋
เออยาย
กับแม่ก็
อ
เต่า
แสนลำบากชีวิตยากและจนขัดสนแท้ คิดหาทางออกคอยสิหนีชีวิตบ้านนอก
แกงแกงน้องอะ
เอ
เปิด TikTok ว่า
น้องพี่เอน้องพี่เอ
อ
ต้องเฮ็ดจังใด เบิ่งโทรศัพท์เจอคู่จิ้นเขามีแฟนคลับพรีเซนเตอร์เฮ็ดงาน
เอ
เล
คักิ
ศ
อ
หลายความสวยฉันก็ได้อยู่เรื่อง acting ก็คล้ายชมพู่ซีรีส์วายคงไม่ยากเกินไป
เออ acting acting
อย่างเข้าเมืองเพื่อความฝันเพราะชีวิตมันสั้นฉันเลยต้องสู้
อุ๊ย
ปล่อย
ตั้งใจ
อ่
ใครนั้น
เหยียบเครื่องให้มาก
า
ดูถูกก็สร้างแม่มันเถาะทำและสู้ต่อไป
โอ้ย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 
เฮ้ยทำไม ถึงอยู่นะ ความถึงอยู่นะ
สิไปเป็นดาราลาแล้วท้องนาวันข้างหน้าฉันจะเฉิดฉายต้องโด่งต้องดังได้ถือรางวัลนักแสดงของซีรีส์วาย
เออ
นายเอกอีสานจะสร้างตำนานเรื่องความรักท่ามกลางฝูงควา
เลิศ
ย ฉันจะรวย ฉันจะสวยฉันทอประกา
ฉันจะสวย
อ่า
ย
ความถึงนะ อีเชลอีเชล
เอา
โอ้โหอีเชล
ไปเป็นแทนแมนกุจีอยากใส่กุจีได้บอได้บออาบแดดหน้าดำทุกวันตอนนี้เดินเส้นทันได้บอได้บอเจอแล้วคนธรรมดาอยากเป็นดาราได้บอได้บอ
เออ สี่ เออ เลิศ โอ้ย
ได้บอได้บออยากเป็นดาราได้บอได้บอ
เฮ้ยสนุกอ่ะ
อย่างเข้าเมืองเพื่อความฝันเพราะชีวิต
อ่า
ต้องมีเนาะ
มันสั้นฉันเลยต้องสู้
ดรัมเมเยอร์อะ
ว่าใครนั้นดูถูกก็สร้าง
โอ้โห
ว้า ว
ทำและสู้ต่อไป
เจมส์
ใช่
สิไปเป็นดาราแล้วท้องนาวันข้างหน้าฉันจะเฉิดฉายต้องโด่งต้องดังได้ถือรางวัลนักแสดงของซีรีส์วาย
เก่งวันเลย
นายเอกอีสานจะสร้างตำนานเรื่องความรักท่ามกลางฝูงควา
ว้าว
ย ฉันจะรวย ฉันจะสวยฉันทอประกา
เออ
ย ฉันจะรวย ฉันจะสวยฉันทอประกาย
วู้ อ่า
อันนี้โรงเรียนโตปะเนี่ย อะไรอะ
เอาเลขหวยหวยเอาไปซื้อหวยอ่าฮะ
ห้าหกเจ็ด
เป็น
ห้า
หก
ดารา
หกเจ็ด
ศูนย์หกสี่
หก
แล้วท้องนาวันข้างหน้าฉันจะเฉิดฉาย
อ้าว BALLCHON แตก
ต้องโด่งต้องดัง
เอาเลิศ
ได้ถือรางวัลนักแสดงของซีรีส์วาย นายเอกอีสานจะสร้างตำนานเรื่องความรักท่ามกลางฝูงควา
ว้าว
ย ฉันจะรวย ฉันจะสวยฉันทอประกาย
เออ
ทำถึงอยู่นะคุณแม่คุณนาคุณอา
พูดถึงเพลงคือเพลงดีมากชอบมากมันสนุกมันโจ๊ะ
เฮ้ยชอบมันโจ๊ะอะ
เออ
เอาจริงแบบ เริ่มจินตนาการแล้วนะว่าเรื่องมันน่าจะเป็นยังไงหมายถึงว่าหมายถึงว่าความ
อ่ะใช่
mood ของมันอะ
เออมูดของมันจริง
เออเห็นว่าชีวินบอกว่าแบบก็จะ local local หน่อย
ๆโลโคโลโคเออ
เออก็รอดู
เมื่อกี้นี้ที่พี่ชีบอกว่าอารมณ์เหมือน วาย วาย วาย
ไอ
อุ๊ย
คิดถึง วาย วายวายมากอยากดู
เพื่อนทะเล
วาย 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 ซีซั่นสอง
ใช่ ขอได้ไหมทุกคนก็ลองวิเคราะห์กันแล้วกันว่าแบบว่าเฮ้ยจากที่ฟังเพลงแล้วหนูว่ามันน่าจะเนื้อเรื่องประมาณนี้แม่อะไรเงี้ย
เอ
เออ
เผื่อว่าชีวินมาอ่าน
อ
feedback แล้วก็จะไปแบบเฮ้ยเสริมๆไปหรือเปล่าเพราะบางทีเราอาจจะมีแบบเขาเรียกอะไรนะเอ่อแบบซีรีส์ในฝัน
เออ ใช
ว่าแบบเฮ้ยแม่อยากเห็นแบบนี้มันนานมากแล้วอะแต่แบบไม่มีซีรีส์เรื่องไหนทำให้หนูได้เลยอะ
เออ่ เออ
เออ
ก็ขอหน่อยแต่ที่สำคัญก็คือนักแสดงครบยัง
เออ
นักแสดงแบบประกอบประกอบ
<laughs> อยากไปวิ่งเล่นน่ะ
ไม่อย่าลืมนะถ้าแบบว่า แบบเป็นโลโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยก็ต้องมีร้านขายของหรือต้องมีครู
อ่า เออ
มีพันโลมีแม่บ้านอะไรนะ
เป็นเป็นเพื่อนนักเรียนที่ไม่มีบทพูดอ่ะ
เออ
ก็ได้นะวุ้นๆได้นะ
เออ
วุ้นๆได้ อะไรอย่างงี้อยากไปเที่ยวอ่ะชีวิน
เออ
นะ
เอ็มวีทำถึงนะ
แต่เห็น แต่เห็นโรงเรียนนึกถึงใครรู้ปะนึกถึงโต๊ะตอนมาค่าย
เออ
อ๋อ understand เข้าใจเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละคือในในไหนก็คือฝากมา
เออ
react แล้วก็จะฝากพวกเราด้วยเหมือนกันว่ายังว่างๆอยู่นะคะ
ยังว่างๆอยู่นะจ๊
เออ
เต้นได้ร้องได้ร้องไห้ไม่ได้แต่ว่าหัวเราะได
ะ เออ ไม่ได้ ใช้่
เพราะฉะนั้นก็ถ้าชีวิตเห็นคลิปนี้ก็ แล้วแต่นะถ้าจะไม่เอาไปเล่นนะ
เออ
ก็จะไม่ on ก็จะลบคลิป
<laughs> เออ
ก็จะลบคลิปใน YouTube จบ
เออ
ค่ะค่ะท่านผู้ชมก็คือคุณชีวินเขาฝากมาเนาะเออ
ใช
ใช่
แล้วก็นี่ก็ลูกๆหลานๆแล้วทั้งนั
่ เขา
้
เออ
ไปม้วนไปจอยกับ
น
เอ็ม วี นี้นะคะทุกคน
ไปฟังได้ที่ไหนพี่แบงค์
เออ ไปฟังได้ที่ YouTube Copy A แน่นอนพี่ว่าชีวิตต้องลงที่นั่น
สรุป
ทุกคนฉันบอกเธอตั้งแต่คลิปต้นคลิปแบบว่าชีวินเขาส่ง เอ็ม วี นี้มาให้ฉันโดยที่ฉันไม่รู้อะไรเลยเ
เอ
จบ
จอ
อเดี๋ยว
จบ
แน่นอนเป็นเพลงต้อนรับสงกรานต์มาแน่
เออด้วยรู้เลย
โจ๊ะโจ๊ะมันมันๆแน่นอน
เออก็ฝากติดตามด้วยนะคะว่า กอพี
ใช่
เอ เขาจะมาเซอร์ไพรส์อะไรเราอีกเนาะฝากผลงานของคุณชีวินแล้วก็น้องๆทุกคนด้วยนะคะ
ใช่และ ใช
แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด
่
ไล
ไลค์กดแชร์กด
ค์ แชร์
subscribe และที่สำคัญคือกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Subscribe กระดิ่ง สวัสดีค่ะ
จ้างได้นะชีวิน